สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาอธิบายสมุดนะครับ ดูเหมือนสมุดแต่ตามจริงมันเป็นชื่อว่า ถ้าจำไม่ผิดบันทึกการฝึกอบรมนะครับ เดี๋ยว ผมกดให้ดูเลยดีกว่า นี่ใช่แล้วบันทึกการฝึกอบรมพนักงาน เราจะได้จากไหนนะครับ อันแรกเลย ตู้เกมหน้าร้านเนี่ย ตรงนี้ครับ ด้านขวามือ แล้วแล้วผมมาติ๊กเข้าไปนี่ เป็นไอเทมนะครับ ถ้าเราเล่นเกมของตู้นี้ มันก็จะได้ครับ ได้แต้มมาไอ้เหมือนไอ้ใบเขาเรียกว่าใบอะไร ข้างบนอะอย่างผมตอนนี้มีสิบหกอะครับ เราก็สามารถแลกได้นะครับ แลกสมุดบันทึกได้ นี่ อันดับแรกคือหาจากตู้เกมครับ ตู้เกม ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ น่าจะไม่น่าจะสิ วันละหกครั้งมั้งรวมเนี่ยรวมจำนวนเล่นฟรีครับ อีกห้าครั้งนี่คือ ใช้เพชรแลกน่าจะเป็นครั้งละสิบนะครับ เดี๋ยวผมไว้อธิบายคราวหลังนะครับ เรื่องตู้เกม อันที่สองก็คือ หาจากร้านไอเทมครับ ร้านไอเทมก็คือก็คือร้านค้านั่นแหละ ขวาล่างเลยครับ เดี๋ยวกดเข้าไปในร้านก่อน เนี่ย ของขวัญ เปิดร้าน นี่ สมุดก็จะหาจากเล่นหวยครับ เล่นหวย ถ้าหวยเนี่ย เล่นได้วันละห้าสิบครั้ง ครับ แล้วเราก็เอาแต้มไปแลกเปลี่ยนได้นะครับ ด้านล่างนะครับเนี่ยไปเล่น อย่างผมไม่ได้เล่นเลยมั้ง มีแค่ร้อยยี่สิบเอง นี่แหละ แลกไอ้ข้างล่างครับ ยี่สิบ ก็จะนี่นี่แหละอันที่สามแล้วนะครับ อันที่สี่ ก็คือ คิดค้นครับ คิดค้นก็คือด้านขวาล่างที่เป็นรูปกระทะนี่นะครับ เราก็เอามือตีเข้าไป พอเราคิดค้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวกดให้ดูสัก ครั้งสองครั้งแล้วกัน เผื่อมันได้ เนี่ย อย่างผมนี่มีร้อยสามสี่ใบแล้ว มันมีชื่อว่า ใบโคลี่มั้งครับ สี่แฉก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะดูก่อน ใช่ไหม ใช่แล้ว ใบ ใบโค โอ้ พูดผิด ใบโคเวอร์สี่แฉก นี่ครับ พอเราคิดค้นอย่างเงี้ย มันก็จะได้ใบมา ใบก็สามารถเอาไปแลกนะครับ นี่แลกเปลี่ยน วัตถุดิบลึกลับ คุกกี้แสนอร่อย บันทึกอบรมนี่ครับ แลกได้ นี่แหละ พอเราแลกปั๊บ ก็ สามารถนำมาอัปเกรดพนักงานได้ครับ อย่างผมนี่ กดแลกมาหลายครั้งแล้วครับ แล้วก็ไปลองอัพมาตั้งแต่แรกๆแล้ว ก็คือคุณเฉียน คือเน้นเน้นปั๊มตังก่อน <laughs> เพราะเพราะผมไม่ได้สายเติมตังค์นะครับ ผมสายฟรี สายสายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเล่นแบบไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้แบบเติมเงินจริงเลย เนี่ย ก็จะอัพปั๊บ คืออัพใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มความเร็วในการเก็บเงินเพิ่มขึ้น ก็คือใช้อัพ อัพพนักงานบริกรของเราเนี่ย ของร้านเรา อัพทุกคนนะครับ ก็จะดี แต่อันนี้คือผมมาเน้นอัพคนนี้ก่อนครับ เนี่ย เดี๋ยวลองกดเลย มันก็จะเพิ่มเนี่ยครับ ตาม ตามที่เปอร์เซ็นต์ที่บอก กระตุ้นความเร็ว ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เนี่ย เดี๋ยวผมลองอัพดู เพื่อเป็นตัวอย่างก็จะได้เห็นภาพนี่ นี่แหละครับ ก็จะเพิ่ม คราวนี้เพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเวลาเราเปิดมือถือ แบบเปิดขายไปทั้งคืนครับ มันเห็นผลนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมอัพครั้งแรกของดาวครั้งแรกเนี่ย มันน่าจะสุ่มมั้ง เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ช่วงที่เล่นครั้งแรกๆ ผมมาอัพคนนี้ก่อนเลย <laughs> พนักงานแคชเชียร์เนี่ย ดูอันนี้ออฟไลน์ รับไปก่อนครับ บางวันก็ได้ตังค์เยอะ อย่างเช่นล้านสองล้านสามเนี่ย ผม ผมเปิดไว้เที่ยงคืนนะครับ ถึงช่วงเช้า บางทีก็ได้ล้านสามล้านสี่ก็งงเหมือนกัน แต่ร้านผมระดับนี้แล้วไง มันก็แบบได้ตังค์มาเยอะหน่อย แต่การอัปเกรดมันก็จะเยอะตามนะครับ แป๊บเดียวก็หมดครับ นี่แหละครับ ก็คือสรุปก็คือ ไอ้สมุดนี่หามาได้จากสี่ที่ แล้วตอนนี้นะครับ นักเกมที่อัปเดตตอนนี้นะ ก็คือหนึ่ง ตู้หน้าร้านเกมนี่ครับ เล่นเสร็จก็เอาไปแลกสมุด อันที่สอง ร้านไอเทม เนี่ย เล่นหวย ก็คือเล่นได้วันละห้าสิบครั้งนะ เท่าที่อัปเดตตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลองกดเล่นดู เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นตัวอย่างเลย เห็นไหม โอ้ย ได้ยี่สิบเพชร อย่างนี้ก็เล่นต่อนะครับ ถือว่าเท่าทุน เผื่อ เผื่อได้ไง เพราะพวกไอเทมพวกนี้ก็สำคัญนะครับ เราสะสมไว้แลกเปลี่ยนได้ นี่ผมจะแลกนักเต้นลึกลับก่อน <laughs> เออ แต่ตามจริงคนแลกอาจารย์ฟางนะ ความเห็นผมนะ เพื่อแบบ ให้แบบอัพ แบบทำอาหารเร็วอ่ะ ผมเดานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละ สำคัญหมดนะครับ นี่พวกนี้ ใครที่แบบสายเติมตังก็จะเร็วหน่อย นี่แหละ ถึงไหนละ อ๋อ เล่นหวยใช่ไหมครับ พอเล่นหวย อันนี้คืออันดับสามนะครับ ที่ผมจัด ต่อไปอันดับสี่คือการคิดค้น คิดค้นเนี่ย ถ้าเราคิดค้นแบบ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเมนูซ้ำกันนะ มันจะให้ใบไอ้ ไอ้ใบอะไร ใบ โคเวอร์ ใบ cover อันนั้นมัน cover ไม่ใช่ ใบ cover แหละ เดี๋ยว ผมไปดูก่อน เนี่ย ใบ cover สี่แฉก เรากดเราก็จะแต้มมันก็จะเข้าไปในเข้าไปในนี้ครับ เข้าไปในเห็นไหมเห็นแต้มขึ้นไหมเข้าเข้าไปอยู่ในแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยเราสามารถมาแลกได้ในวัตถุลึกลับ เดี๋ยวผมสุ่มสักชิ้นไปจะได้เห็นภาพนี่เราก็มาใช้แลกนี้ได้ครับ อย่างผมจะตอนนี้จะสุ่มอาหารหรือเบสน้ำซุปอะลองดู ถ้าเราได้เบสน้ำซุปจะคุ้มสุดครับ เพราะมันใช้วัตถุดิบเยอะ ส่วนไอ้สามอย่างสามลูกแก้วมหัศจรรย์น่ะที่ที่รวมกันแล้วได้แบบอาหารทั่วไปนะถ้าเหมือนกันก็ได้ใบเหมือนกันมั้ง ผมว่าอันนั้นไม่คุ้ม ถ้าได้เบสน้ำซุปจะคุ้มกว่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองดู นี่ โอ้ ได้อะไรนี่ โอ้ จบละ ไม่ได้เบสน้ำซุป พอเห็นไหมใบใบนี้มันก็จะได้ยากหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องแบบคิดค้นแบบให้มันซ้ำกันครับ เดี๋ยวลองกดดูเผื่อมีซ้ำ จะได้เห็นไงครับ ไม่มีซ้ำเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ามาอัพนะครับ แต่ตอนนี้มันเร่งละ เร่งปั๊มละ เห็นรุ่นน้องโอ้โหมันไปไว เอามั่ง เรา เราไปแบบเรื่อยๆนี่แหละ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับ ไม่เห็นภาพเลยเพราะว่ามันไม่ได้ซ้ำ ถ้าได้ซ้ำก็คือใบมันก็จะได้ใบไอ้นั่นนะครับ ใบ cover สี่แฉกมา ก็จะเข้าไปในในระบบของของคิดค้นนะครับ นี่อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนนี่เราก็มาแลกเปลี่ยนพวกนี้ครับ บันทึกอบรมนี่ก็สำคัญครับ เพื่ออัปเกรดพนักงาน พนักงานก็นี่อย่างผมมีแค่คนเดียวครับที่อัพตอนนี้ เพราะสมุดก็หายากนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้เติมเลย ผมเน้นเรื่อยก็จะช้าหน่อย นี่ครับ แต่มันแต่มันเห็นผลจริงนะครับ ก็คือได้ตังตังเยอะจริง ตังแบบเยอะเยอะ นี่แหละครับ ก็ ประมาณนี้ครับ หาสมุด หาสมุดมาอัปเกรดพนักงาน มาอบรมพนักงานเพื่อดาวมันจะได้เพิ่มขึ้นครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ